ถือสิเขาหนัก เอาเปิดไฟค่ะจะได้เห็นชัดๆนะคะ <Yeah. S 1> Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ <Happy birthday. S 1> อ่ะอธิษฐานก่อนปามถ่ายภาพนิ่งดิ Happy S <s <im itation> happy, birthday you. HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY HAPPY BIRTHDAY to YOU TO โอเคมิวสิกหยุดค่ะอันที่ถอดเลยอะแฮปปี้เบอ BIRTHDAY นะคะ